ผู้เผยแพร่พระวจนะบอกฉันว่าก่อน พรุ่งนี้นายจะตาย บรรยากาศในตอนนั้นอึมครึมมากราวกับมีหมอมาบอกกับฉันว่าฉันกำลังจะตาย เพื่อตอบสนองท่าทีที่จังของเขาฉันก็เลยพูดกลับไปว่างั้นพรุ่งนี้ ก็งานศพของฉันนะดิ ในขณะที่ฉันหัวเราะออกมาฉันก็เข้าใจในสิ่งที่เพื่อนของฉันพยายามที่จะสื่อ ภารกิจในครั้งนี้ เป็นภารกิจที่สำคัญที่มีการอยู่รอดของมนุษยชาติเป็นเดิมพัน ผมมีชื่อว่าก่อน เห็นแบบนี้แต่ผมเป็นถึงคนที่13ที่ได้รับการอเวกของ12ราศี ซึ่งเป็นตัวแทนของโลกที่โหดร้ายใบนี้พวกเรากำลังจะไปบุกฐานของพวกที่มาลุกลานโลก หอคอยปีศาจ แน่นอนว่าฉันเมินเฉยต่อคำทำนายที่บอกว่าฉันกำลังจะตาย ยังไงฉันก็ไม่เชื่อในคำทำนายของเพื่อนนักต้มตุ๋นของฉันเลยสักครั้ง เอาละพวกเราไปจัดการ เจ้าดวงตาสีชาติกันเลยไหม ครั้งนี้ก็เหมือนกับทุกครั้ง ที่ฉันคิดว่าพวกเราจะชนะและรอดกลับมาได้เสมอแต่ว่า เฮ้ยทำไมพวกคุณถึงมาแค่12คนล่ะครับผมมั่นใจว่าพวกคุณมี13คนนี่ใครคุณเข้าไปในหอคอยปีศาจหอคอยปีศาจพื้นที่นักข่าวหมายเลข13เลือกที่จะสละชีวิตตัวเองครับหมายเลข13ลีก่อนที่จะสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเพื่อนพ้องเป็นราคาที่จ่ายเพื่อจะเอาชนะวิกฤตในครั้งนี้ในการต่อสู้ของพวกเราดวงตาสีชาติ เขาสละชีวิตของตัวเองเพื่อพวกเรา อะไรกัน การตายของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน12ราศีทำให้มนุษยชาติตกอยู่ในความสิ้นหวังและลีกรตายแล้วงั้นเหรอ ทีนี้พวกเราจะต้องทำยังไงแล้วเนี่ยพวกเราตายแน่พวกเราจะต้องหนี แต่ไม่มีอะไรต้องกังวล พวกเราจะทวงดินแดนที่เหลือกลับคืนมา เราจะไม่ทำให้การสละของลีกรต้องเสียเปล่า เราจะล้างบางศัตรูที่เหลืออยู่ทั้งหมด พวกเรา12คนที่เหลือจะสานต่อเจตนารมณ์ของเขาได้โปรดเชื่อในตัวพวกเราเถอะครับ นั่นคือสิ่งผู้คนรู้เกี่ยวกับการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของวีรบุรุษ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริง ที่การต่อสู้กับดวงตาสีชาตินั้น พวกเราชนะและฉันก็ตายอย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่ผู้คนไม่รู้ คือฉัน ไม่ได้สละชีวิตของตัวเอง แต่ฉันถูกหักหลัง หนึ่งในเพื่อนที่ร่วมทีมทั้ง12คนที่เดินไปทางจัดการดวงตาสีชาติกับฉัน เป็นคนทรยศที่ผลักฉันลงไปในกับดัก และนั่นก็คือวิธีการตายของฉัน แต่ว่า 20 ปีต่อมา หอคอยปีศาจ วันหนึ่ง ที่ไหนสักแห่ง แก ไอ้หน้า ฉันจะไม่รู้หรอกนะว่าแกเป็นใคร แต่ฉันจะตามล่าแก และฆ่าแกให้ได้
Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call.